อุทยานสวรรค์หนองสมบูรณ์หรือหนองสมบูรณ์จริงๆจะเรียกอะไรก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงกันแต่ประวัติความเป็นมาเนี่ยเรียกหนองสมบูรณ์นะครับเป็นการระลึกถึงวีรกรรมของทหารเอกตั้งแต่ช่วงของปลายสมัยสุโขทัยต้นอยุธยาครับเดี๋ยววันหน้ามาเล่าให้ฟังกันแล้วกันที่นี่เป็นสวนสุขภาพที่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเป็นที่ออกกำลังกายของหลายกลุ่มหลายอายุหลายโซนเลยนะฮะรอบหนึ่งระยะทางอยู่ที่ประมาณ 3.3 กิโลนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเดินนั้นก็จะวนซ้ายถ้าเกิดเป็นจักรยานก็จะวนขวานะครับ ที่นี่ที่มันร่มรื่นเนี่ยเพราะว่าเป็นหนองน้ำเก่าแก่ของกลางเมืองปากน้ำโพนะครับก็เลยมีต้นไม้ใหญ่ๆให้ร่มเงาแล้วก็เย็นสบายนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่คนเท่านั้นนะครับสิงสาราสัตว์ต่างๆก็มีอยู่มากมายด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยววันนี้จะพาท่านไปชมนะครับ ที่เห็นนี่ไม่ใช่ตุ๊กแกนะครับเป็นตัวเงินตัวทองครับอันนี้เป็นตัวน้อยนะจริงๆแล้วเวลามาอุทยานสวรรค์เนี่ยก็จะเจอเป็นประจำเลยเจอตัวใหญ่ๆนะครับเขาก็จะเดินเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวริมหนองนะครับเพราะว่าคอยกินพวกซากปลาตายนั่นเองครับ ที่นี่กระรอกเยอะมากนะครับไม่รู้พันธุ์อะไรบ้างนะครับแต่ว่าดูหางเป็นหลักกันแล้วกันถ้าเกิดหางสีแดงก็เป็นกระรอกแดงหางสีขาวก็เป็นกระรอกขาวอันนี้ผมเดาเองนะครับคนที่มานครสวรรค์ครั้งแรกมาเดินอุทยานสวรรค์ก็อาจจะสงสัยนะครับทำไมเขามีตะกร้าพลาสติกตอกติดเอาไว้ตบต้นไม้นะครับแล้วก็มีพวกเศษผลไม้เล็กๆน้อยๆนะครับใส่เอาไว้นี่แหละครับเพื่อที่จะให้เป็นอาหารเจ้าพวกนี้มันนะฮะเพราะว่าต้นไม้ที่โตในหนองสมบูรณ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกไม่ใช่ไม้ที่เป็นผลไม้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไม้ใบนะก็เลยเอาอาหารมาให้เนี่ยแล้วก็พวกนี้ก็จะคุ้นคนนะครับคือเวลาเราเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ยอย่างผมไปยืนถ่ายใกล้ๆเนี่ยเขาก็ไม่หนีนะครับเขาก็คอยระวังระวังอยู่เหมือนกันนะครับถือว่าไม่ตื่นนะฮะเพราะว่าไม่มีใครอันตรายเขานั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดจะมีใครไปทำอะไรไม่เข้าท่าเข้าทางแล้วก็ที่นี่เขา smart city นะครับมีเสา SOS ให้แจ้งแค่เดินผ่านยังไม่ทันกดนะครับภาพของท่านก็ไปขึ้นที่สถานีตำรวจแล้วล่ะครับ นอกจากกระรอกที่มีเยอะแล้วเจ้านี่ก็มีเยอะด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือค้างคาวแม่ไก่นะครับไม่ต้องไปดูตามถ้ำตามรูที่ไหนนะครับที่นี่มีให้เห็นเกาะอยู่บนต้นไม้ครับกลางวี่กลางวันก็เกาะห้อยหัวกันอย่างนี้นะครับเวลาเดินผ่านก็จะได้กลิ่นฉุนๆนิดนึงก็แล้วกันมาถึงบริเวณด้านหน้าเนี่ยมีสิ่งก่อสร้างหลายอย่างครับที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมไทยจีนมีมังกรมีศาลามีพระแม่กวนอิมนะครับซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่หลายๆท่านนั้นมาแล้วก็จะต้องมาถ่ายภาพกันครับ ด้านหลังมังกรตัวใหญ่มีมังกรสี่ท่านะครับหันหน้าแล้วก็พ่นน้ำลงสู่หนองนะครับซึ่งตรงจุดนี้นั้นเป็นจุดที่ให้อาหารปลาได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายภาพสวยๆด้วยเช่นเดียวกัน เล็กๆน้อยๆครับสำหรับสายมูนะครับบางทีมาเดินเล่นมาออกกำลังกายอาจจะมีโชคก็ได้นะมีแม่ตะเคียนด้วยนะครับเผื่อบางทีท่านอาจจะให้เลขเด็ด โซนนี้ก่อนข้ามไปเกาะกลางนะครับเป็นลานกว้างเป็นลานกิจกรรมอเนกประสงค์บางทีก็มีดนตรีใช้จัดกิจกรรมมากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้นั้นมีสนามวูดบอลนะครับเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมของหมู่ผู้สูงวัยครับ วันนี้ผมมาเดินช่วงเช้านะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงวัยซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเกิดอยากจะดูหนุ่มๆสาวๆโดยเฉพาะนักวิ่งมาวิ่งแล้วก็ต้องตอนเย็นๆครับโดยเฉพาะลานรำวงนี่ถือว่าโอ้โหคึกคักมากเลยนี่ก็คือส่วนหนึ่งครับยังไม่หมดนะฮะกว้างใหญ่ไพศาลครับหนองสมบุญหรือว่าอุทยานสวรรค์นครสวรรค์ครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสแวะเวียนแล้วก็มาเดินเล่นเพลินๆที่นี่อากาศดีมากๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายแผนการเดินทางก็มาง่ายแสนง่ายนะครับไม่ว่าท่านจะมาจากทางกำแพงเพชรหรือว่าทางพิษณุโลกอยู่ริมถนนพหลโยธินอยู่ตรงทางแยกพอดีเลยนะครับมีโอกาสแวะเวียนมาครับขอบคุณมากครับ